สวัสดีครับ จากร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์นะครับ วันนี้มารีวิวงานติดตั้งจอ Android Audi ตรงรุ่นนะครับ เป็น Audi A ห้า นะครับ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ฟีเจอร์นี่สวยงามมากเลยนะครับ แอปพลิเคชันนะครับ ครบถ้วนนะครับ Net Netflix ทีวีดิจิตอล YouTube Van นะครับ control พวงมาลัยใช้ได้ครบนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้ control พวงมาลัยนะครับ นะครับ อันนี้เป็น iDrive นะครับ ที่นี่ก็ได้ ได้ครบนะครับ iDrive ก็ที่นี่ก็ได้นะครับ โอเค เราติดตั้งมาตรฐานนะครับ ฟังก์ชันโรงงานที่มากับรถยนต์ใช้ได้ครบถ้วนทุกระบบนะครับ Audi A ห้า นะครับ ที วีดิจิตอลนะครับ ลองดู อ่า นะครับ สามห้าเจ็ดเก้า
ตั้งก็จะเลื่อนจาก เจ็ดพฤษภาไปเป็นสิบสี่
ไวมากนะครับ
พฤษภาคม
อันนี้ก็เร่งเสียงที่พวงมาลัย
คุณอุ๊งอิ๊งพูดถึงเรื่องนี้บอกว่า โอ้
นะครับ
ถ้าเป็น สิบสี่พฤษภาคม
ได้ครบ นะครับ ติดตั้งที่นี่
ดีมาก
ติดโหลดซอฟต์แวร์ให้ครบนะครับ YouTube Van Netflix นะครับ ข้อมูลรถนะครับ แผงควบคุมนะครับ นะครับ รอบเครื่องขึ้นครบถ้วนนะครับ กล้องถอยนะครับ อ่ะนี่นะครับ กล้องถอยโรงงานคู่ตัว Audi นะครับ มาครบนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ศูนย์ติดตั้ง Android มาตรฐานโรงงานนะครับ สนใจก็ติดต่อร้านแคร์ออโต้ซาวด์นครสวรรค์ได้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ห้า หก สาม หก สาม เจ็ด แปด งานติดตั้ง Android มาตรฐานโรงงานประกอบรถยนต์นะครับ วันนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ